จากข่าวเศร้าในวงการมวยไทยเมื่อปานเพชร ผดุงชัยมวยไทยได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังนอนหมดสติมานานร่วมสัปดาห์ จากอุบัติเหตุในการแข่งขันมวยไทยไฟเตอร์เอ็กซ์ที่สนามมวยกองทัพอากาศทูปะเตมี เมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอนโทนี่ ทีเอฟ มวยไทย นักชกชาวฝรั่งเศส ได้มีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ของตนเอง โดยในตอนหนึ่ง แอนโทนี่ได้ระบุว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดเป็นอย่างมาก ผมรู้สึกเสียใจมากจนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้ทั้งหมด มันเป็นความรับผิดชอบของผมที่ไม่สามารถเอาออกไปจากความคิดได้จนถึงณตอนนี้แม้หลายๆคนได้ส่งข้อความมาปลอบและให้กำลังใจเป็นจำนวนมากก็ตาม ทุกอย่างมันคือโชคชะตาและผมไม่มีสิทธิ์คัดค้าน ซึ่งผมหวังว่าเขาจะสงบสุขในตอนนี้ และผมก็ให้คำมั่นสัญญากับแม่ของเขา ภรรยาของเขาและหลานสาวของพวกเขา ที่จะขอช่วยเหลือทางการเงินจนกว่าพวกเขาจะบอกผมว่าไม่ต้องการมันอีกต่อไป โดยแอนโทนีได้กล่าวปิดท้ายว่าการชกไฟท์ที่ ยี่สิบแปด นี้จะเป็นการชกครั้งสุดท้ายที่ผมจะไม่กลับมาอีก ไม่ใช่เพราะผมไม่มีเรี่ยวแรง แต่เพราะผมยังยึดติดกับเรื่องนี้ ผมขอขอบคุณทุกคนที่อยู่กับผมมาตั้งแต่แรกเริ่ม และต้องขอโทษคนเหล่านั้นด้วย เพราะผมรู้ดีว่ามีบางคนที่ยอมเสียสละหลายอย่างเพื่อที่สักวันหนึ่งจะได้เห็นผมอยู่ในจุดสูงสุดให้ได้